เช้ามื้อนี้ตื่นขึ้นมากะอากาศกะสดใสมีหมอกน้อยๆ ฝนฟ้าก็เริ่มห่างๆออกไปแล้ว น้ำในทงไฮ่ทงนาก็เริ่มบกเริ่ม สีขอนแน่แล้ว มื้อนี้ผมก็สิได้ใส่ลอบไว้ ไปสิพาไปยามลอบมื้อนี้ นี่คือลอบที่ใส่ไว้ครับ แล้วสิต้องบ่ยกขึ้นมาเบิ่งมันสิได้บ่ นี่เนาะ ปลายังวะ โอ้ ก็ได้เนี่ยอยู่ตัวนี้ โอ้ หมานอยู่ครับหมานอยู่ ใครเนี่ยอยู่ อืม โอ้ อ่ะ ก็ นี่ปลาคอปลาเข็งเนาะ ส่วนมากปลาคอปลาเข็ง ปลาแล่นเขาลอบเขาไส้แล้วนี่ก็เป็นสัญญาณบอกถึงความ อ่าฝนเนาะ ก็สิเบิดฝนแล้วปลาก็สิหาหม่องอยู่หม่องเซาครับหาแหล่งน้ำ ที่มันใหญ่ๆที่อุดมสมบูรณ์ สำนีก็เนาะครับเนาะ ยามลอบ